โอเค ได้ยินแล้วนะ อ่า ก็ มากับรถสวยๆนะครับในรีวิว อ่ากับ เอส เค Auto Car นะผมจอร์ด นะครับแล้วก็โปรดีๆสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ว่ากันว่านะฮะสามแบรนด์ร้อย เป็นยังไงบ้างสามแบรนด์ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมี Toyota นะครับ Honda เป็นไง เสียง เสียง เสียงไม่ค่อยดีเลย เสียงไม่ค่อยดีเลย ชัดเจนเปลี่ยน ชัดไหม
ลองใหม่ค่ะ
ชัดเจนนะ อืม ชัดเจนนะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็กลับมาใหม่นะครับกับ สามแปดร้อยนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมี Honda Toyota Isuzu นะครับ แต่วันนี้นะที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าผมมีรถอะไรบ้างในสามแบรนด์ร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเงื่อนไขเดี๋ยวเรามาว่ากันเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะ สามแบรนด์ร้อยก็จะมี Honda Toyota Isuzu ซึ่ง ท่านใดที่มีโครงการจะเช่าซื้อรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถซิตี้คาร์นะฮะรถขนาดเล็กขนาดกลางนะครับรวมถึงรถกระบะ ผมมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับที่ เอส เค Auto Car นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าผมมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ ชมหรือว่า เอาไว้เป็นการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็เริ่มจากคันแรกตามผมมาเลยนะคันแรกนะฮะ คันแรกก็จะเป็น Honda City นะฮะ Honda City หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า วี ปี ศูนย์เก้า นะครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยๆเดิมๆนะฮะสเปคเดิมๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Honda City นะครับปี สองพันสิบ นะฮะตัว V เช่นเดียวกันนะครับสีขาวนะฮะอันนี้จะพิเศษหน่อยเป็นปี สองพันสิบ นะครับ ผมจำหน่ายในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นปี สองพันสิบ นะฮะ ส่วน Toyota คันนี้ Vios นะฮะ Vios ที่เป็นตัวยอดนิยมยุคหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ห่างหายไปนะฮะกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะฮะปี สองพันสิบ เช่นเดียวกัน เอาไปเลยถูกๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเดิมๆนะฮะมี ผมเพิ่มล้อแม็กไปให้นะครับเกียร์ออโตเมติกนะครับ ตัว E Airbag เอ บี เอส นะครับ คันนี้ก็จะเป็นค่าย Honda อีกเช่นเดียวกันเป็นตัว เอฟ บี นะครับตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับ ปี สองพันสิบสอง จำหน่ายในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นสี Icy Blue นะฮะอันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยนะฮะจากเดิมเนี่ยมีลูกค้าท่านหนึ่งได้จองไว้แล้วนะครับแต่หลุดจองมานะท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับ รถสวยๆมาสัมผัสมาทดลองขับกันได้นะครับ แต่ก่อนจะไปอีกสักคันหนึ่งนะฮะจะพาไปดูนะครับ ติดตามได้ที่ไหนจาก รถที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับจากเอามาติดตามกันในเพจนะฮะรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของผมหรือ จะบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหลานที่มีโครงการอยากจะเช่าซื้อรถยนต์นะครับยินดีนะครับติดตามเข้ามาดูในเพจกันได้นะฮะรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ และเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่า ในสามแบรนด์ร้อยเงื่อนไขมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาชมรถกันต่อเลยนะครับ คันต่อมานะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันหลงไหลของหลายๆท่าน ที่อยากได้นะฮะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ตัว อี แอล นะครับเรียกว่าจะตัวท็อปไปเลยนะฮะ สีขาวมุกนะครับรถเดิมๆไม่น้อยมากคันนี้นะฮะสีขาว นะ Honda ล้วนๆตอนนี้นะฮะแล้วคันนี้นะสีดำนะฮะเป็น Honda City ปี ศูนย์เก้า ตัวนี้จะเป็นตัว เอส วี นะฮะตัว เอส วี เอส วี คืออะไร มีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์หรือออปชันนะฮะลูกเล่นให้เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift เกียร์ automatic นะครับพวงมาลัย Power Multi Function Display นะฮะสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตเป็นของชุดซามูไรนะครับแล้วก็ล้อแม็กยางมาครบเลย แต่งมาครบขายในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะฮะ Honda City ปี ศูนย์เก้า ตัวท็อป นะฮะ คันนี้ไม่ใช่ คันนี้ของผมคันนี้รถผม คันนี้คันนี้มาดูเยอะเกิน มา มาดูตอนนี้มาดูกระบะกันบ้าง นะครับ คันนี้กระบะนะฮะมีจองไว้บ้างแล้วนะครับท่านใดสนใจมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะฮะคันนี้จำหน่ายพิเศษเลยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็น All New All New อ่า D-Max นะครับ อ่าเป็น X Series นะฮะ Speed X Series Speed ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ จัดจำหน่ายในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเดิมๆกระซิบบอกเลยนะฮะคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กว่ากิโล สองหมื่น นิดๆเองนะครับสีดำรถเดิมๆนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอ่า แล้วก็มาคันนี้เลย ISUZU สี่ประตูที่หลายๆท่านตามหากันอยู่นะครับเป็น ISUZU เรียกว่า Z Passive นะครับเครื่อง สามพัน ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับ สี่ประตูพร้อมเครื่องเสียงนะ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ ปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวแอบเปิดเครื่องเสียงให้ท่านผู้ชมดูก่อน มาเต็ม นี่ แต่นั่งได้นะ เสียงก็หึม เปิดเปิดดูเครื่องเสียงอ่ะอ่านะครับปี สองพันสิบสอง Z Passive Gear Automatic นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบสอง สี่ประตู นะฮะ Z Passive ตัวท็อปเลยเป็น All New นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เดี๋ยวก่อนตัวตัวตัวสีดำ X Series เราบอกลูกค้า หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะ ตัวสีดำตัวสีดำปี สองพันสิบเจ็ด นี่ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด X Series Speed นะครับ ไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเองนะอย่าช้านะครับคันนี้เครื่อง สามพัน นะฮะเกียร์ออโต้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบสอง นี่อีกคันหนึ่ง เป็น Space Cab นะครับ ตัว Z ปี สองพันสิบสาม นะฮะ สีเขาเรียกว่าสีน้ำตาลบอลน้ำตาลฮะสีเข้มเลยทีเดียวนะครับ สวยมากสีเข้มเดิมๆนะฮะ ปี สองพันสิบสาม จัดจำหน่ายราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท นะครับ ล้อแม็กมาเลยขอบเท่าไหร่เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมดูล้อแม็กก่อน อ่า แม็กสิบแปดนิ้วก้านยกนะฮะแม็กสิบแปดนิ้วก้านยกสองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับภายในสวยๆเลยนะครับ มีเครื่องเสียงมามีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัว Z ปี สิบสาม นะครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับ All New เหมือนกันเช่นเดียวกัน แต่กระบะผมยังมีมากกว่านี้ อันนี้เอามาให้ชมกันก่อนนะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นแคปตัวเตี้ยนะฮะโตโยต้าเรามีอีกนะครับพอดีพื้นที่ผมจำกัด ท่านใดสนใจนะฮะ inbox เข้ามาเลย ย้ำอีกทีนะ inbox สอบถามเข้ามา หรืออยากจะชมรถภายในเพจของผมนะครับ ในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด เดี๋ยวลองมาดูรถเก๋งกันอีกนะครับ ด้านข้างผมนี่นะฮะก็จะเป็นอ่า Honda อ่าตัวนี้จะเป็น F เอฟ บี นะฮะซึ่งเมื่อกี้ เอฟ บี ผมมีสองคันนะสีสีบอลฟ้า Icy Blue นะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะเป็น เอฟ บี สองพันสิบสาม ตัว E ตัวท็อปเลยนะฮะมี Navigator นะครับ มี Multi Function Display มีบลูทูธโทรศัพท์ให้ด้วยดิสเบ
ตัวนี้จะส่งไปเชียงใหม่อยู่แล้วค่ะ
ฮะตอนนี้มีลูกค้าจองแล้วเหรอ
ลูกค้าเชียงใหม่สนใจอยู่
ลูกค้าเชียงใหม่ เดี๋ยวขึ้นสไลด์ไปส่งเชียงใหม่เลยนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสีดำสวยๆเลย เดิมๆด้วยนะไม่แสนห้าหมื่นกว่าโลนะครับ เอฟ บี นะตัวท็อปเลยนะอย่าลืมนะคุณผู้ชม มีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะนะครับ ที่ผมเอามารีวิวนี่สวยๆ ต่อมาจะเป็นค่ายโตต้าแล้ว เมื่อกี้ก็มีโตต้า Vios ในรุ่นปี สองพันสิบ ใช่ไหมอ่า อันนี้ปี สองพันสิบสาม นะฮะปี สองพันสิบสาม สี่อ่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดิมๆ เพิ่มเสน่ห์กับสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะครับ สีขาวภายในสีเบจนะฮะเป็นตัว E Auto ฮะ E Auto นะครับ ถ้าถ้าคิดง่ายๆเนี่ยสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท E Auto นะ Toyota ถ้าผ่อนยังไง หลายๆท่านจะถามว่าแต่ละคันผ่อนยังไงที่ผมบอกราคาไปนะ คิดง่ายๆนะครับแสนละ สองพัน คิดเผื่อไว้ก่อนเลย แสนละ สองพัน นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายว่าไอ้สามแบรนด์ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะดูกันยังไงนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบสาม E Auto นะครับ ผมมี สองรุ่น อ่า อันนี้ก็ Toyota อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Vios นะฮะสำหรับท่านที่ชอบเกียร์แมนนวลนะฮะ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ ปี สองพันสิบสอง ท่านใดที่หลงไหลที่ชื่นชอบกับการที่ขับสนุกนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว J นะปี สองพันสิบสอง นะครับ ผมจำหน่ายในราคาไม่แพงนะฮะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เกียร์ธรรมดา แม็กยางผมใส่ให้ใหม่เลยคันนี้นะครับท่านใดสนใจรีบเลยนะฮะมีคันเดียวด้วยนะครับกับ Vios สีดำนะมีถามมาเยอะมากเข้ามาดูก็เยอะมากนะครับ อย่าช้านะครับผมให้สิทธิ์ทุกคนเหมือนกันหมดนะครับท่านใดเข้ามาจับจองทำสัญญามาก่อนได้ก่อนนะครับหรือท่านใดอยากจะจองกันก่อนทางเพจนะครับยินดีนะฮะ รถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันเข้ามาข้างในกันดีกว่าแต่อยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยว อยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ที่ไหน ถนนถนนตะกวน ถนนตะกวนหาดทรายทองนะที่ท่านผู้ชมเห็นนี่มาจากสี่แยกมัทพุทธนะครับเข้ามานะฮะ ประมาณกิโลกว่าขวามือนะครับผมจะอยู่ขวามือพอดีเลย เอส เค Auto Car ตรงไปก็ ลาวมาบตาพุธนะครับ หรือตรงไปสุดเลยก็จะลงหาดทรายทองนะครับขวามือปตทจี ก็ชุมชนเกาะยาชานะฮะ คิดจะซื้อรถคิดถึงเราซื้อขายรถยนต์มือสองทุกชนิดครับ เอส เค Auto Car รถดีมีคุณภาพราคาถูกถูกมากรีวิวรถสวยมาก นะครับ เข้ามาคุยกันเลยนะครับว่า ไอ้สามแบรนด์ร้อยมีอะไรบ้างอย่างไรนะครับ จะต้องทำอย่างไร นะฮะ สามแบรนด์ร้อยก็คือจะเป็นกลุ่มแบรนด์ที่เป็นยี่ห้อ Toyota นะครับ Honda แล้วก็ Isuzu นะครับ เพียงแต่ท่านมีโครงการเช่าซื้อรถยนต์นะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับทุกสาขาอาชีพสามารถเช่าซื้อได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าแคมเปญนี้ถ้าท่านส่งเอกสารมา เครดิตดีเพราะหลายๆไฟแนนซ์ก็จะมีหลายหลักเงื่อนไข นะครับไม่ว่าจะเป็น พนักงานห้างร้านบริษัทหรือว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับหรือจะเป็นการค้าขายนะครับแต่ละท่านเครดิตไม่เท่ากันนะครับยินดีนะฮะท่านใดสนใจมีโครงการ อยากได้รถจริงๆนะครับหรือผิดหวังที่ไหนมานะฮะยินดีนะฮะให้คำปรึกษานะครับกับโปรดีๆนะฮะสามแบรนด์ร้อยถ้าเครดิตท่านดีส่งเอกสารมาเช็คผมไม่คิดเงินดาวเลยไม่เก็บเงินดาวสักบาทเดียวนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับขอเพียงท่านเอาเครดิตมาเช็คกันเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำทุกสาขาอาชีพสามแบรนด์ทุกรุ่นนะฮะเอาว่ากันแบบนี้เลยสามแบรนด์ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะฟรีค่าประกันนะฮะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับน้ำมันเต็มถังและพิเศษไปกว่านั้นนะครับในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับแน่ละทุกท่านจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจสอบในการเช็คระยะ ฟรีตลอดอายุการใช้งานของรถเลยนะฟรีค่าแรงในการเช็คระยะไปเลยนะครับส่งเอกสารเข้ามาอย่างเดียวเรามาคุยกันว่าจะทำอย่างไรซื้ออย่างไรให้เข้าโปรนี้ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นะครับกับผมจอร์จนะครับที่เป็นแอดมินคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลนะครับยินดีให้คำปรึกษา ทุกสาขาอาชีพนะครับ แต่ที่บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับเราไม่ได้มีแค่รถแค่นี้เรามีมากกว่านี้นะครับเพียงท่านมีความประสงค์ต้องการจะใช้รถอย่างไรแบบไหนนะครับในกลุ่มสามแบรนด์หลักนะครับและเราก็ยังมีสามแบรนด์อื่นยังมีแบรนด์อื่นๆอีกนะครับไม่ใช่เรามีแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ฮอนเอ่อเป็นเอ่อมาสด้านะครับ มิตซูบิชินะนิสสันนะครับรถเล็กขนาดกลางขนาดเล็กอีโคคาร์มีหมด นะหรือจะเป็นซูซูกิเราก็ยังมีนะครับขอเพียงแต่ท่านมีความประสงค์ ต้องการใช้รถแบบไหนเอ่อเหมาะกับงานท่านแบบไหนเราให้คำปรึกษาเราไม่ใช่เพียงแค่ผู้ขายนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกสาขาอาชีพโอ้ย <laughs> พูดเยอะพูดเยอะ เหนื่อยแล้วนะ เอาเป็นว่า ตามนี้เลยนะ หรืออยากจะวันไหนท่านหยุดนะ เราเปิดทุกวันนะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งอ่า รีบเลยแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับ เอส เค Auto Car อยู่ตรงไหนยินดีเข้ามาได้เลยมาสัมผัส ลองสตาร์ทดูนะลองทดลองขับผมชอบคันนี้หนูชอบคันนี้อยากจะทดลองขับมาเลยนะฮะที่เต็นท์ของผมไม่ต้องห่วงผมฉีดแล้วสองเข็มนะฮะผมฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มแต่เพียงแต่ท่านมาเราก็จะมีขั้นตอนนะฮะในการตรวจสอบนะครับในการระแวดระวังกันนะฮะรวมถึงตัวท่านรวมถึงตัวผมด้วยนะครับแต่ผมยินดีให้บริการนะครับ ขอให้บอกมาเท่านั้นเองมายินดีมาที่ เต็นท์ของเราก็ได้นะฮะมาสัมผัสตัวเป็นๆมาลองสตาร์ทดู มาลองดูหลายหลากรุ่นมาลองพิจารณาดูเทียบรุ่นกันกับเครดิตตัวท่านเองนะฮะเตรียมเอกสารกันมาด้วยนะฮะนัดแนะกันมาในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะฮะผมยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกสาขาอาชีพนะวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมหลายๆท่านหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะได้ข้อมูลได้โปรดีๆโปรสวยๆไปนะครับเพื่อเอาไปเป็นประโยชน์ในยุคโควิดแบบนี้นะฮะทุกเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะผมอยากให้ได้รถดีได้ราคาพิเศษขึ้นไปเลยนะครับกับผมจอร์จแล้วก็ทีมงาน เอส เค Auto Car นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้นะฮะ ก็อยากจะให้เราแวดระวังนะรักษาสุขภาพร่างกายกันให้ดี นะครับ มันเริ่มจะหนักหนากันขึ้นทุกวันเลยเพียงแต่ว่าพวกเราต้องร่วมมือกันนะครับเสพข่าวยังมีสตินะป้องกันร่างกายของตัวท่านเองรวมถึงตัวผมด้วยความปรารถนาดีจาก เอส เค Auto Car นะครับและเดี๋ยวลบ พบกันในรีวิวหน้ากับผมจอร์จกับรถสวยๆอีกในครั้งต่อไปนะครับผมจะมีมานำเสนอกันอีกนะครับยังมีไม่หมดยังมีในกลุ่ม เอส ยู วี อีกนะครับแต่ฝากไว้ในเดือนนี้นะฮะสามแบรนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะยินดีนะครับหรือติดตามในช่อง เอ็ม เอ ซี ระยองเป็นช่อง YouTube Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนผมจอร์จแล้วก็ทีมงาน เอส เค Auto Car วันนี้สวัสดีครับ